สวัสดีครับพี่พี่นานาเพื่อนๆสมาชิกที่มีใจรักในด้านเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงหลากหยาทุกๆท่านนะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็สิมาทดสอบแนวเสียงนะครับระหว่างอ่าตัวมิกเซอร์แล้วก็ power amp นะครับผมก็สิต่อตรงจากมิกเซอร์ผ่านไปที่ power amp นะครับผมโดยสิบ่ผ่านไอตัว อ่าคอร์ดหรือว่าเป็น อี คิว นะครับผมเครื่องปรุงต่างๆนะครับผมก็สิมีแค่มิกแล้วก็ power amp นะครับผมอ่าการต่อใช้งานนะครับผมแล้วก็ แนวเสียงสิออกมาในรูปแบบใดนะครับเดี๋ยวผมพาไป ต่อนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับผมสายสัญญาณนะครับ สายสัญญาณ นะครับ นี่นะครับผมสายสัญญาณนะผมสีต่อออกจากมิกนะครับก็คือนำเสียงสัญญาณจากมิกออกนะครับ มี L และก็ R นะครับผม ใส่ปลายสายนะครับเสียบลงไป ปลายสายอีกด้านหนึ่งนะครับมาเสียบที่ ด้านหลังครับ ด้านหลังของ power amp นะครับผม ตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับผม เดี๋ยวนะครับ โอเคนี่ เสียบเข้าไปนะครับ ก็ได้สัญญาณเสียงจากมิกเซอร์ เข้าไปที่ ด้านหลังของ power amp นะ ต่อไปนะครับก็สิใส่สายสัญญาณอีกหนึ่งเส้นนะครับผมคือกัน มาเสียบที่มิกเซอร์ นะครับ ปลายสายด้านนี้นะครับผมมาเสียบที่ด้านหลังของ power amp อีกฝั่งหนึ่ง นะครับ นี่ โอเคนะครับก็ได้สัญญาณเสียงนะครับผม สัญญาณเสียงออกไปสองเส้นนะไปเข้าที่ Input ของ power amp สองฝั่งเรียบร้อยนะครับผมนี่ก็เป็นการต่อตรงเลยนะครับนำสัญญาณเสียงออกไปที่ power amp เลยต่อไปนะครับ กสิต่อ ลำโพงนะครับผม Speakon เสียบเข้าไปครับ ชึบอ่าโอเค ใส่ Speakon อีกหนึ่ง เส้น เสียบเข้าไปนะครับผมเอาก็ไปเสียบที่ด้านหลังตู้นะครับ อ่านี่ครับ เสียบเข้าไป โอเค นี่ครับผม เสียบเข้าไปนะครับผมได้สัญญาณเสียงเข้ามาที่ตู้ลำโพงเรียบร้อยนะครับผม อ่า ต่อไปนะก็สิเป็นการ ทดสอบเสียงนะครับเพราะว่าแนวเสียงสิได้สิออกมาในรูปแบบใดนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเชื่อมต่อ มือถือนะครับเพื่อเปิดเพลง ให้พี่ๆนาๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ มาโอเคครับผมเดี๋ยวมาเทสเสียงกันนะครับ เดี๋ยวผมสิเปิดเพลงจาก โทรศัพท์นะครับผม ผ่านระบบบลูทูธของมิกนะครับเข้าไปที่ power amp แล้วออกไปที่ลำโพงนะครับผม โดยการต่อใช้งานก็จะมีเพียง power อ่า mixer และกับ power amp นะครับ อ่าโอเคครับผมมา เปิดเพลงนะ ฟังไปทีละ channel นะครับผมเอาเอา channel A ก่อนนะครับ เร่ง power amp แล้วก็เปิดเร่ง mix
มาเด้ออายเอ้ยสิบเจ็ดในมาดาวสิได้มาอายไว้ไว้พอกับอีแม่จะสิเฮ็ดจังใดจังสิได้เจ้ามาควงแขนแนมเบิ่งหน้าเจ้า
นะครับผมนะนี่ก็เป็นเสียงที่น้ำเสียงที่ได้นะครับผมก็สิมีเบส มีกลางมีแหลมนะครับก็เป็นเสียงรวมๆอ่า เดี๋ยวมาฟัง Channel B นะครับผมช่อง B ช่อง B เร่ง mix
ไม่ได้มามาลงมาตัวให้นายสั่งดอกนะ จะคนที่อยากมาเป็นทหารใจน้อเป็นตาไม่ยอมอยู่แต่เด็ก น้อง
นะครับก็คือกันนะผมสอง Channel นี่ นะ แต่นะครับผมถ้า Power Amp นะครับพี่ๆน้าๆนะ มีคอร์ดอยู่ด้านหลังนะครับผม อ่าสามารถนะครับผมเราสามารถ เปลี่ยน อ่า channel หนึ่งให้มันเป็นเบสอีก channel หนึ่งให้ครับเป็นกลางแหลมได้นะครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอ่าการปรับด้านหลังของ Power Amp นะครับ อ่ะ นะครับ นี่นะครับผม ภาพไม่ชัดโอเคนะครับ นี่นะครับอ่า ผมสิเลื่อนสวิตช์นะครับฝั่งนี้นะครับผมมาไว้ที่ ซับวูเฟอร์นะครับผม อ่าก็แสดงว่านะครับสัญญาณเส้นนี้นะครับผม มันสิเป็นสัญญาณที่ขับเบสนะ อ่าฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ ผมเลื่อนสวิตช์มาไว้ที่ off นะ off นี่ครับมันจะมีเสียงกลางแหลมเบสปะปนกันนะครับอ่า off นะ อ่าส่วน ถ้าเลื่อนสวิตช์มาไว้ที่อ่าตัว นะครับตัว low cut ตัวนี้นะครับผม อ่า low cut นะตัวนี้ low cut ตัวนี้ก็สิเป็นการตัดความถี่ต่ำออกก็สิมีแต่เสียงกลางแหลมนะ low cut นี้ก็ได้คือกันนะครับผมอ่าส่วน volume ตัวนี้เป็น volume ปรับความถี่ สามารถปรับ ตามใจชอบได้นะครับผมนี่ในกรณีที่ Power Amp เฮามีคอร์ดด้านหลังนะครับผมก็สามารถ ปรับ ให้ฝั่งหนึ่งเล่นเป็นเบสนะครับผมอีกหนึ่งฝั่งเล่นเป็นกลางแหลม นะครับผม อ่า ผมเลื่อนสวิตช์มาไว้ที่ซับวูเฟอร์นะครับผมนี่ก็คือเบส อ่าตัวนี้เป็น off ก็คือ เสียงสิมีเบสกลางแหลมปะปนกันนะครับเดี๋ยวไปฟังนะครับ น้ำเสียง นะ อ่าด้านหน้านะครับผม Channel A เป็นเบส Channel B เป็นกลางแหลม นะครับในกรณีที่ Power Amp มีคอร์ด นะครับอ่าเดี๋ยวลองฟังเสียงเบส นะครับ นะครับใส่หูฟังก็ดีนำเด้อครับผม เพราะว่าสิได้ยินเสียงเบสนะหรือสังเกตที่ตัว mix ก็ได้นะครับอ่านี่เพราะว่าผมเปิดแล้วนะครับ เปิด power amp เปิดเร่งนะครับอ่านี่ก็คือเสียงเบสอ่าต่อไปนะครับผมก็สิเป็นเสียงกลางแหลมนะปิดเบสไปก่อนนะครับ เสียงกลางแหลมเร่งขึ้นนะ
ผู้สาวอันนี้สร้างนิสัยบ่ดีแท้นอ โอ้ยน้องบ่เกรงใจผู้บ่าวแน่
นะครับ ฝั่งนี้สิเป็นเสียงกลางแหลมฝั่งนี้สิเป็นเสียงเบสนะครับในกรณีที่เรา power amp มีคอร์ดนะครับผมหรือ power amp พี่ๆน้าๆท่านใดบ่มีคอร์ดแม่นบ่ครับผมก็สามารถมาปรับอยู่ที่มิกเซอร์เราได้ main mixer นะบ่ว่าสิเป็น low mid high นะครับผมเสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลม สามารถปรับอ่าความถี่เอาแรงเอาค่อยนะครับผมตามใจชอบได้นะครับผมนี่คือในกรณีที่มีมิกเซอร์และก็ power amp นะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้าพ้อกันนะครับ ฝากติดตามช่อง เอช ดี Studio ไว้นำนะครับผมสวัสดีครับ